ห่วงเด้
ม่วงไม้เนาะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมอยากถามว่า หมากัดอยู่กับ
อย่าถูกบ้านเด้อค่ะ ผู้ใหญ่บ้านรับจบ
แม่ดื่มน้ำบ้านท่านผู้ใหญ่บ้านโสกกะแต้ดงคำเดือยก่อนครับ
มะม่วงพันธุ์อะไรเธอ
ฝากคุณพ่อผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวให้ด้วยนะครับ ครับผม หนุ่ยเอาอะไรไหมคุณพ่อผู้ใหญ่เซ็นด้วย
โอ้เด็กแรกเกิดครับ
อ๋อ โอเค
บ้านนี้บ้านใหญ่เด้
โอเค
ใหญ่สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
โอ้ย
ก็จะต้องขาแสดง
เลี้ยวหาใหญ่อยู่ใหญ่ใส่เนาะบ้าน
พอดีเพิ่นมาประชาคมสปอมาประชาคมแล้วผมก็เขามากินข้าว
เออ
ผมก็ถ่ายเอาเพิ่นมาเพิ่นก็ให้ประกาศผมว่าผมก็ว่าจังซี่ได้ยางนำกัน
แล้วคุณซอยมาน้ำอยู่คุณซอยกับไปยางน้ำอยู่ค่ะแกกันเลี้ยวหาผู้ใหญ่เก่า